สำหรับเรื่องที่สองของการเขียนนั้นนะคะ ก็คือการเขียนจดหมายกิจธุระค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจดหมายกิจธุระนั้นน่ะเป็นอย่างไรค่ะ จดหมายกิจธุระนะคะ เนื้อความหรือว่า signature ของจดหมายกิจธุระเลยนะคะ นั่นก็คือมีเนื้อความขอร้องใช้ถ้อยคำสุภาพนะคะ ดังนั้นเราจึงควรเลือกใช้กระดาษให้สะอาด รวมไปถึงความสะอาดในการพิมพ์และการสะอาดหน้าซองให้เหมาะสม มีรูปแบบเหมือนหนังสือราชการ แล้วก็ใช้ภาษาระดับทางการค่ะ เพราะฉะนั้นจดหมายกิจธุระนะคะ นักเรียนจะใช้เฉพาะภาษาเขียนเท่านั้น เพราะเป็นระดับทางการเนาะ จะไม่มีภาษาพูดปะปนเด็ดขาดนะคะ อย่าลืม signature นะคะ ของจดหมายกิจธุระนะ อ่า มีเนื้อความขอร้องนะคะ ใช้ถ้อยคำสุภาพนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของจดหมายกิจธุระกันนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสาม ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะ ครูขอซูมให้นักเรียนดูนิดนึงชัดๆ นั่นคือลำดับที่ของจดหมายค่ะ ลำดับที่ของจดหมายนั้นนะคะ จะบอกว่าตำแหน่งนี้เนี่ยจะบอกว่าจดหมายฉบับนี้ออกเป็นฉบับที่เท่าไหร่ในปีนั้นๆนะคะ เช่นที่ หนึ่งทับสองห้าห้าเก้า หมายความว่าจดหมายฉบับนี้นะคะ ออกเป็นฉบับแรกของปี ห้าเก้า นะคะ ถ้าเขียนว่าที่มปส ทับหนึ่งทับสองห้าห้าเก้า แบบนี้นะคะ มันหมายความว่าออกจากโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์นะคะ เป็นฉบับที่หนึ่งของปี ห้าเก้า แต่ถ้าตัวย่อตรงนี้ตรงตำแหน่งนี้นะคะ ไม่ได้รู้จักกันทั่วไปแบบว่าเป็นสากลหรืออะไรแบบนี้เราจะใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่รู้ทั่วประเทศเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลยเขียนมาเป็นแบบแรกแบบด้านบนมากกว่านะคะ ต่อมาส่วนที่สองค่ะ นั่นคือส่วนของหัวจดหมายนะคะ หัวจดหมายเนี่ยจะบอกชื่อที่อยู่หน่วยงานที่ออกจดหมายหรือที่อยู่ของผู้ออกจดหมายนะคะ ก็คือที่อยู่นั่นเอง ถ้าเราเขียนที่บ้านแล้วก็ใช้เป็นเลขที่บ้านของเรา ถ้าเขียนที่โรงเรียนก็จะใช้เป็นเลขที่ที่โรงเรียนนะคะ ส่วนต่อมาส่วนที่สามค่ะ คือวันเดือนปีนะคะ วันเดือนปีเนี่ยจะเริ่มต้นเขียนตั้งแต่กึ่งกลางหน้ากระดาษแล้วไปทางขวากึ่งกลางไปทางขวากึ่งกลางไปทางขวากึ่งกลางไปทางขวานะคะ วิธีการเขียนจะมีแบบเดียวเท่านั้นนั่นคือ เช่น สี่ วันนี้นะคะ สมมติวันนี้เป็นวันที่สี่พฤศจิกา ก็วันก็คือใส่สี่มาเลย ไม่ไม่จะมีวันอังคารวันพุธพฤหัสจะไม่มีนะคะ ก็ใส่เลขมาเลยวันก็คือสี่ เดือนก็คือพฤศจิกายน ปีก็คือสองห้าห้าเก้า คือดึงลงมาเลยนะคะ ต่อมาส่วนที่สี่ค่ะ คือเรื่อง เวลาเราจะดูจดหมายว่าจดหมายฉบับนี้เนี่ยมันเขียนมาเพื่ออะไรอะไรยังไง เราจะเลื่อนสายตาไปดูตรงตำแหน่งที่สี่คือตำแหน่งเรื่องนะคะ เพราะว่าตำแหน่งเรื่องเนี่ยจะสรุปสาระสำคัญของจดหมายทั้งฉบับ บอกจุดประสงค์ชัดเจนว่า เขียนจดหมายฉบับนี้มาเพื่ออะไรต้องการให้เราทำอะไรให้แบบนี้นะคะ จากนั้นคำขึ้นต้นค่ะ อันนี้ต้องจำเลยนะคะคำขึ้นต้นในจดหมายกิจธุระจะขึ้นต้นได้แบบเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นคือขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียน จะไม่มีกราบเรียนสวัสดีกราบสวัสดีนมัสกงสมัครไม่มีนะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียนนะคะ ตามด้วยชื่อสกุลตำแหน่งผู้รับจดหมายนะคะ เช่นสมมุตินะคะ ครูเป็น ด็อกเตอร์สมมุติสมมุตินะก็จะขึ้นด้วยเรียนด็อกเตอร์ภาษิตาชัยศิลปินนะคะแต่จะไม่ได้ตามด้วยที่เคารพที่เคารพรักจะเป็นเรียนด็อกเตอร์ภาษิตาชัยศิลปินที่เคารพไม่มีจะมีแค่ตำแหน่งชื่อแล้วก็สกุลเป็น pattern แบบนี้นะคะก็คือหรือว่าถ้าไม่มียศอะไรเลยเช่นนางสาวก็จะเป็นเรียนนางสาวภาษิตาชัยศิลปินแบบนี้จะไม่มีคำต่อท้ายนะคะส่วนต่อมาค่ะนักเรียนส่วนที่หกนะคะนั่นคือสิ่งที่ส่งมาด้วยสิ่งที่ส่งมาด้วยเนี่ยถ้าไม่มีนะคะไม่ต้องใส่เข้ามาถ้าไม่มีแนบมากับเอกสารหรือว่าจดหมายฉบับนี้ไม่ต้องใส่เข้ามานะคะเช่นแต่ถ้ามีเนี่ยก็ใส่เข้ามาด้วยนะคะเช่นตัวอย่างกำหนดการเอกสารประกอบการประชุมหนังสือแผ่นซีดีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะเวลาใส่เนี่ยถ้ามีแค่ชิ้นเดียวก็คือใส่เข้าไปเลยหนึ่งหนึ่งอันเอกสารประกอบการประชุมอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งให้ใส่เป็นเลขหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามให้มันแบบชัดเจนสวยงามนะคะต่อมาส่วนที่เจ็ดค่ะนั่นคือข้อความต้องมีอย่างน้อยสองย่อหน้านะคะปกติเราก็จะมีสองย่อหน้าเป็นหลักๆเนาะย่อหน้าแรกจะบอกอะไรย่อหน้าสองจะบอกอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะย่อหน้าแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะบอกสาเหตุที่ทำให้ต้องเขียนจดหมายมาเขียนมาเพื่ออะไรเรามีต้นสายปลายเหตุยังไงทำไมต้องเขียนจดหมายฉบับนี้มานะคะถ้าเกิดว่าเขียนเป็นครั้งแรกเลยหมายความว่านักเรียนเขียนมาหาครู คือจริงๆฉบับนี้จดหมายฉบับนี้อาจจะเป็นฉบับที่ยี่สิบของปีหกสามแต่ว่าเขียนมาหาครูเนี่ยในฉบับที่ยี่สิบเนี่ยของหาครูเป็นครั้งแรกเราจะขึ้นต้นย่อหน้าแรกนะคะว่าด้วยเนื่องด้วยเนื่องจากเพิ่มเนื่องในด้วยนะด้วยเนื่องด้วยเนื่องจากเนื่องในนะคะแต่ถ้าเป็นฉบับที่เคยเขียนมาหาครูแล้วสมมติยี่สิบเขียนมาหาครูฉบับที่ยี่สิบเนาะแล้วเขียนมาหาครูอีกครั้งฉบับที่สามสิบอย่างเงี้ยเราจะอ้างอิงถึงฉบับที่ยี่สิบว่าตามที่หนังสืออะไรก็ว่าไปนะคะฉบับที่ยี่สิบทับสองห้าหกสามเคยเขียนมาขอความอนุเคราะห์อะไรก็ว่าไปแบบนี้นะคะ ต่อมาย่อหน้าที่สองนะคะจะต้องบอกวัตถุประสงค์นะคะว่าผู้รับจดหมายเนี่ยจะต้องทำอะไรให้เราเขียนมาเพื่ออะไรบอกอะไรกับ บอกต้องการอะไรจากคนรับจดหมายลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นที่คำว่าจึงเรียนมาเพื่อจุดๆๆจะไม่แค่บอกว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบไม่ได้นะคะนักเรียนจะต้องระบุให้ชัดเจนเลยว่าต้องการอะไรส่วนมากเรามักจะเอาชื่อเรื่องเนี่ยลงมาใส่ก็จะเป็นพวกจึงเรียนมาเพื่อขอเชิญเป็นวิทยากรจึงเรียนมาเพื่อขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลืออะไรแบบนี้คือระบุไปให้ชัดเจนเลยว่าต้องการให้คนรับจดหมายเนี่ยช่วยเหลืออะไรเรานะคะต่อมาส่วนที่แปดนะคะก็คือคำลงท้ายคำลงท้ายเนี่ยจะอยู่ตรงกับวันเดือนปีเพราะฉะนั้นจะอยู่กึ่งกลางแล้วไปทางขวากึ่งกลางไปทางขวาและคำลงท้ายนะคะจะลงท้ายด้วยแบบเดียวได้แบบเดียวเท่านั้นนั่นคือขอแสดงความนับถือจำให้ดีนะคะขอแสดงความนับถือขอแสดงความนับถือเนาะ ส่วนต่อมานะคะลายมือชื่อนะคะก็คือเป็นลายเซ็นของเราเขียนด้วยปากกาจริงๆลายมือจริงๆจะไม่ใช้ตราปั๊มหรือว่าตรายางใดทั้งสิ้นนะคะหลังจากที่เราเซ็นเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นชื่อเต็มของเราส่วนชื่อเต็มตรงนี้ต้องมีวงเล็บเสมอชื่อเต็มอะเนาะต้องมีวงเล็บนะคะแล้วก็มีคำนำหน้าชื่อด้วยคำนำหน้าชื่อเนี่ยก็ใส่เป็นแบบเต็มๆจะมาดอดอจุดยอจุดดอจุดชอจุดอะไรเงี้ยไม่ได้เขียนเป็นเด็กหญิงเด็กชายแบบเต็มๆนางสาวนายแบบเต็มๆไปเลยนะคะแล้วก็ลงท้ายด้วยตำแหน่งของครูก็เป็นตำแหน่งครูหรือของนักเรียนก็จะเป็นสมมุตินักเรียนเป็นประธานชมรมนะคะก็จะเป็นอ่าก็จะเป็นตำแหน่งประธานชมรมภาษาไทยเหล่านี้เป็นต้นนะคะส่วนที่สิบสองนะคะนักเรียนก็จะเป็นหน่วยงานที่ออกจดหมายและหมายเลขโทรศัพท์นะคะก็จะอยู่ด้านล่างชิดขอบนะก็จะใส่เบอร์โทรนะคะโทรสารอีเมลเพื่อสะดวกในการติดต่อสื่อสารกลับไปนั่นเองค่ะส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นซองจดหมายคือส่วนที่สิบสามนะคะซองขนาดจดหมายเนี่ยจะมีขนาดห้าคูณเจ็ดนิ้วหรือว่าขนาดเท่ากับซองจดหมายราชการส่วนรหัสไปรษณีย์เนี่ยระบุหน้าซองต้องใช้เลขอาราบิกเท่านั้นอ่าครูให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะว่าเลขมันไม่เหมือนกันเนาะ ที่นายดาบปราบศัตรูศูนย์ศูนย์เจ็ดหมู่สองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเลขไทยได้นะคะแปดแปดแปดหมู่เก้าอะไรแบบเนี้ยนะคะก็คือเป็นเลขไทยได้แต่ถ้าเป็นจ่าหน้าซองหรือจ่าตรงเนี้ยนะลูกจ่าแบบระบุหน้าซองไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะรหัสไปรษณีย์ต้องใช้เป็น เลขอาราบิกเท่านั้นนะคะจำให้ดีว่าต้องเป็นเลขอาราบิกเท่านั้นสังเกตดูว่าตรงนี้นะคะตรงกันหมดเลยนายศูนย์ศูนย์เจ็ดอำเภอแม่สายนะคะถ้าหนูไม่แท็บเข้ามาหนูจะเขียนตรงกับชื่อที่อยู่ผู้ส่งแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็ต้องทำให้มันอยู่ตรงกันทั้งหมดนะคะชื่อที่อยู่ผู้รับถ้าไม่เยื้องเข้ามาแท็บก็คือยังไงก็คือให้มันตรงกันนะคะนี่คือสิ่งสำคัญมากๆเลย อ่าโอเค คือตอนนี้เราเรียนองค์ประกอบทั้งหมดไปแล้วนะคะสิบสามองค์ประกอบด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วจดหมายกิจธุระที่ดีเนี่ยต้องเป็นยังไงต้องมีห้าอย่างนะคะลูกนั่นคือต้องชัดเจนสมบูรณ์กระทัดรัดถูกต้องแล้วก็สุภาพชัดเจนในที่นี้หมายถึงเราจะพิมพ์ไม่เขียนเพื่อความสวยงามอ่านง่ายนะคะใช้กระดาษที่มีตราหน่วยงานหรือว่ากระดาษ เอ สี่ สีขาวที่ไม่มีเส้นเนาะความสมบูรณ์ก็คือต้องระบุทุกประเด็นวัตถุประสงค์ต้องชัดเจนว่ากิจกรรมเนี่ยจะดำเนินวันไหนเวลาไหนสถานที่ไหนนะคะ อย่าให้มันพลาดไปแม้แต่ประเด็นเดียวความกระทัดรัดก็คือใช้ภาษาที่กระชับชัดเจนและเป็นภาษาระดับทางการก็คือมีแต่ภาษาเขียนไม่มีภาษาพูดนะจ๊ะความถูกต้องนะคะเวลาเราเขียนจดหมายอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องอ่านทบทวนเนื้อหาสาระให้ถูกต้องทุกข้อทุกครั้งก่อนนะคะโดยเฉพาะชื่อ ตำแหน่งของผู้รับจดหมายเวลาสถานที่นัดหมายว่ามันครบถ้วนไหมชื่อเขาสะกดถูกไหมชื่อของคนรับเพราะว่าจดหมายกิจธุระเป็นจดหมายเชิงขอร้องขอความช่วยเหลือให้คนรับจดหมายคือคนที่เราส่งไปเนี่ยช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องตรงต้องถูกต้องนะคะและที่สำคัญคือต้องสุภาพเนื่องจากว่า signature ของมันคือเป็นจดหมายที่มีเนื้อหาขอร้องให้ผู้อื่นเนี่ยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ต้องใช้ภาษาที่สุภาพนะคะสร้างความประทับใจ รวมถึงควรเลือกใช้กระดาษให้เหมาะสมและมีความสะอาดเรียบร้อยในการพิมพ์ และอย่าลืมว่าต้องจัดหน้าซองให้เหมาะสมด้วยนั่นเองค่ะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจดหมายกิจธุระของเรา เพราะฉะนั้น signature ของมันเลยสำหรับจดหมายกิจธุระนะคะ ก็คือมันจะเป็นจดหมายที่มีเนื้อความเชิงขอร้อง ดังนั้นเนี่ยต้องสุภาพตั้งแต่การจ่าหน้าซอง ซอง การพิมพ์เอกสารข้างในคือต้องเป๊ะปังหมดทุกสิ่งนะคะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมนะคะว่ามันมีรูปแบบเหมือนกับหนังสือราชการเนาะ แล้วก็ใช้ภาษาระดับทางการ คือมีแต่ภาษาเขียนเท่านั้นนะคะอ่ะตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดอีก ห้า ข้อตอบคำถามเล็กๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในห้องนะคะว่าเราจะมาทำแบบฝึกหัดอะไรต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ